สวัสดีค่ะ Good Morning ค่ะ คุณผู้ฟังที่รักวันนี้นะคะ ก่อนที่นางฟ้าจะออกไปทำงานไปทำธุระนะคะ มี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ใครกำลังทุกข์ตรมเศร้าใจ เพราะว่าคิดถึงคุณมากๆค่ะ เรามาอ่านพลังงานจากไพ่นะคะ ใครกันนะที่กำลังทุกข์ตรมเศร้าใจ เพราะคิดถึงคุณมากๆสุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่าไม่มี เอาใหม่ ใบแรกนะคะ Two of Cups คนที่เคยเป็นคู่รักคู่ soulmate คู่สนิมสร้อยคู่แบบว่าดุดันเกรี้ยวกราดหรือว่าคู่เวรคู่กรรมของคุณหรือเปล่า ตอนนี้เขานะคะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วหรอทำไมเขาถึงทุกข์ตรมเศร้าใจ คนที่เขามองคุณว่าเราอาจจะแบบว่าเออแบบจับมือถือแขนกันไปจนแก่จนเฒ่าแต่มาวันหนึ่งคุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์กัน คนที่กำลังทุกข์ตรมเศร้าใจคือคนที่คิดว่าที่ผ่านมาเรามันใช่แต่สุดท้ายเราก็ไม่ใช่ เธอก็ปล่อยมือนะคะ ราศีกุมกำลังคิดถึงคุณทุกข์ตรมเศร้าใจ เพราะว่าอยากได้คุณคืนอยากกลับมาหวนชื่นคืนสุขกับคุณอีกครั้งนะคะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชาย หมายเลขสองราศีกุมกำลังทุกข์ตรมเศร้าใจ เพราะคิดถึงใครบางคนคนบางใคร น่าจะเป็นคุณผู้ฟังนั่นแหละค่ะ ทุกข์ตรมหรือสลับพลังงานเอา คุณอาจจะเกิดราศีกุม แล้วก็คิดถึงคนที่เป็น soulmate คนที่เป็นสุดที่รักของคุณ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสองราศีกุมนะคะ เกิดเดือนกุมภาได้นะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครกำลังทุกข์ใจเศร้าตรมตรอมตรมเพราะคิดถึงคุณค่ะหกดาบ คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนมิถุนาได้นะคะหกดาบราศีเมถุนเกิดเดือนมิถุนากำลังทุกข์ใจตรอมตรมคิดถึงคุณเพราะอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณพายเรือหนีเขาไปไหนล่ะเขาดีไม่พอในชีวิตคุณหรอเขาอยู่ไม่ไหวหรอในชีวิตคุณน่ะทำไมคุณถึงต้องหนีไปดูสิคุณไปกับใครล่ะ มีคนพายเรือให้คุณได้ หันมาซิเดี๋ยวจะผลักเขาตกน้ำเดี๋ยวเราจะไปเป็นคนพายให้นะคะ ตอนนี้พลังงานของคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์มิถุนายนกำลังทุกข์ตรมเศร้าใจ เพราะว่าคิดถึงคุณผู้ฟังมากๆนะคะ เป็นตาเหลือโตนค่ะน่าสงสารเขาจังเลยค่ะ คุณผู้ฟังจะไม่หันหลังไปมองเขาเลยหรอไพ่ใบนี้ผู้หญิงแบบว่าไม่สนใจแล้วพอแล้วปล่อยแล้ว bye bye นะ see you again นะ เจอกันชาติหน้านะชาตินี้เธอดีไม่พอ นี่คือพลังงานของคนที่กำลังทุกข์ตรม ตรอมตรมเศร้าใจ เพราะคิดถึงคุณมากๆนะคะ แบบประมาณว่าร้องเพลงตะโกนเรียกคุณจากฝั่งคุณก็คงไม่กลับมาแล้ว เลขหกเลขสองก็อาจจะเกิดวันที่สองวันที่หกหรือว่ามันมีวันที่ยี่สิบหกในความสัมพันธ์สองบวกสองเป็นแปดอาจจะเกิดวันที่แปดได้ด้วยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครกำลังทุกข์ตรมเศร้าตรมเศร้าใจเพราะคิดถึงคุณค่ะ ดูสิสิบไม้คนคนนี้นะคะ แบกรับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดแบกแบกแบกรับความรู้สึกที่แบบจะบอกใครต่อใครล่ะว่าคุณไม่สนใจไม่เอาเขาแล้วอ่ะเขาทำอะไรให้คุณนะเขาดีไม่พอใช่ไหมใช่สิก็เขามันไม่มีตังค์ไม่ร่ำรวยเหมือนป๋าสปอร์ตใจดีของคุณนี่ใช่สิก็เขามันไม่หล่อไม่ perfect นี่เลขสิบราศีตุลอาจจะเกิดวันที่สิบสองวันที่สิบหกได้วันที่สิบแปดได้นะคะหรืออาจจะเกิดวันที่สิบได้ราศีตุลราศีเมถุนแล้วก็ราศีกุมกำลังทุกข์ตรมเศร้าตรมตรอมใจเพราะคิดถึงคุณมากๆก็อาจจะเกิดวันศุกร์พฤหัสอาทิตย์จันทร์ได้นะคะแล้วก็มีวันเสาร์อีกวันหนึ่งนะคะคนคนนี้นะคะรักคุณมากมายเหลือเกินแต่ก็รู้แหละว่าคงดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณนะคะ น่าสงสารจังเลยนางฟ้าช่วยอะไรได้ไหมนะ ช่วยให้เขาแบบว่าสู้ๆนะคะ ใบต่อไปนะคะใครกำลังทุกข์ตรมตรอมตรมช้ำใจเพราะคิดถึงคุณจัสติจัสติก็ออกมาที่ราศีตุลราศีตุลราศีกุมราศีเมถุนก็ยังเป็นธาตุลมนะคะลมเมถุนตุลกุมกำลังทุกข์ใจช้ำใจเศร้าใจตรอมใจเพราะคิดถึงคุณแบบ ล่องลอยไปไกลความจริงทิ้งมันเสียความทรงจำปล่อยลอยไปคือเขาไม่สามารถจะปล่อยคุณได้คุณจะปล่อยเขาได้ยังไงอะทำไมคุณถึงใจร้ายจังเขารู้สึกว่าคุณอะตัดสินเขาไปแล้วยังไม่ได้ให้โอกาสเขาเติบโตยังไม่ให้โอกาสเขาสร้างฐานะร่ำรวยเลยคุณก็ไม่เลือกเขาแล้วอะตอนนี้พลังงานของคนเกิดธาตุลมมาจุกๆเลยนะแล้วก็มีราศีสิงห์ด้วยสองอ่าเป็นแปดนะคะสองบวกหกเป็นแปดราศีสิงห์แล้วก็ธาตุลมกำลังทุกข์ใจตรอมใจเพราะคิดถึงคุณเพียงเพราะว่าเขาดีไม่พอเขาดูต่ำต้อยตัวเล็กตัวน้อยเขาไม่รวยเขาไม่ perfect เหมือนคนที่มาจีบคุณหรือว่าคุณอาจจะ perfect กว่าเขาหลายสิ่งหลายอย่างคุณก็เลยปล่อยมือเขามองว่าคุณใจร้ายแต่ภายใต้ความใจร้ายเขาก็ขอบคุณนะอย่างน้อยที่คุณกับเขาก็เคยรักกันเพราะมันมี Two of Cups ออกมาไม่เป็นไรหรอกคนดียังไงเขาก็สวดมนต์อ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเจอคนที่ดีคนที่ดีกว่าเขาคนที่ไม่ทำให้คุณต้องเศร้าใจลำบากแบบต้องมานั่งกัดก้อนเกลือกินกับเขานะคะเขาปล่อยคุณเช่นกันเขาก็เสียใจแต่เขาภายใต้ความเสียใจเขาก็โอเคถ้าคุณคิดว่าเขาดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ทำไมนางฟ้าอ่านไพ่เศร้าจังเลยดูซิใครกำลังทุกข์ใจตรอมใจในตอนนี้เพราะว่าคิดถึงคุณมากๆค่ะ Eight of Swords ก็คุณตั้งดาบใส่เขาคุณแบบไล่เขาทุกช่องทางเลยคุณพายเรือคุณคุณขึ้นเรือหนีขับรถหนีคุณไล่ ไล่ความรู้สึกที่มันแบบว่าเคยมีกับเขาออกไป แต่เขาลืมคุณไม่ได้ค่ะ เขายังรักคุณอยู่เลย เรายังรักกันอยู่เลย เมื่อไม่กี่วันเราอาจจะยังบอกรักกันอยู่เลย คุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไป สอง วัน หกถึงหก วัน หรือว่ามีเลขสอง สอง เดือน สอง สัปดาห์ หก วัน หก สัปดาห์ได้นะคะ ความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อคุณผู้หญิงผู้ชายชาวธาตุลม อันนี้ Eight of Swords เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ด้วย เขาอยากจะบอกว่าวันนี้เธออาจจะมองว่าเราแย่ต่ำต้อยด้อยค่า อาจจะไม่คู่ควร อาจจะไม่เท่าเทียม แต่เราอยากบอกอยากบอกให้เธอรู้ว่าไม่มีใครอ่ะที่จะรักหวังดีห่วงใยเธอเท่ากับเราหรอกนะคะ พลังงานของเขาก็คือแบบอืมก็ได้ ถ้าเธอไม่สนใจ ถ้าเธอไม่อยากให้เราอยู่ในชีวิตเธอก็ไปเถอะ แต่ว่าในใจก็แบบทุกข์ใจช้ำใจตรอมใจตรอมตรม เพราะว่าคิดถึงคุณ เพราะยังรักกันอยู่เลย จบกันจากกันทั้งที่ยังรักอะเจ็บปวดนะจ๊ะเธอจ๋าไปต่อไปนะคะ Wheel of Fortune คุณผู้ฟังบอกไม่เอานะ ฉันพายเรือหนี ฉันปล่อยวางแล้ว เขาไม่มีวันที่จะตัดใจจากคุณได้ คุณยังสิงอยู่ในตรงนี้ สิงอยู่ในซิลิบัมของความทรงจำเขาอยู่เลย ถ้าวันหนึ่งที่เขามีทุกสิ่งอย่างเขาจะไปเอาคุณคืน เขาจะไปตามจีบตามตื้อตามง้อคุณ วันไหนที่เขามีเมื่อไหร่นะ คุณพร้อมเลย อาจจะฉุดขึ้นมาก็ได้ Wheel of Fortune กงล้อของโชคชะตาอยากบอกว่าเธอ เราเป็น soulmate กันนะ ไปเถอะเธอไปเติบโต ไปกับคนที่เธอคิดว่าใช่ แต่เมื่อไหร่ที่เธอไม่ใช่ก็เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมาแบบเพลงเสถียรทำมือนะคะ เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา สิบอกว่าเจ้าสักคำ เขาอยากบอกว่าถ้าเจ็บเมื่อไหร่ ถ้าเหงาเมื่อไหร่ก็โทรหาเขานะ เขายังนั่งอยู่ตรงนั้นตรงนั้น ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขาต้องทำใจแล้วก็ทุกข์ใจตรอมใจช้ำตม เพราะคุณไม่เลือกคุณไม่รักคุณปล่อยมือเขาไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังบอกไพ่ Wheel of Fortune ออกมาเนี่ย ไม่นะพอกันทีแล้วล่ะ พอเถอะนางฟ้าขอเราเจอคนใหม่บ้าง ไปต่อไปนะคะ ใครกำลังทุกข์ใจตรอมใจ Eight of Cups หนึ่งถ้วยใหญ่ เรายังรอเธอ รอความรัก รอกงล้อพรหมลิขิตของโชคชะตา เริ่มต้นใหม่กับเธอปะ วันนี้เราอาจจะไม่มีเราก็กินไข่ต้มไข่เจียวปลากระป๋องไปก่อนวันหน้าถ้ามีเดี๋ยวจะพาไปกินดีๆ กินซอยจุโอมากาเสะนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อเราเลย คนที่กำลังทุกข์ใจตรอมใจช้ำใจตรมใจตอนนี้นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอ กลับมาเถอะนะ กลับมาสนะน้องหล่า พี่รอเจ้าอยู่ที่บ้านที่เถียงนาน้อยกับวัวน้อยสองตัวนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่กำลังช้ำใจตรอมใจ เพราะคิดถึงคุณเลขหนึ่ง เกิดเดือนมกราได้เลขหก เกิดเดือนมิถุนาได้เลขสอง เกิดเดือนกุมภาแล้วก็เลขสิบ เกิดเดือนตุลาคมได้นะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานคือ ใครกำลังช้ำใจตรอมใจทุกข์ใจเพราะคิดถึงคุณมากๆเลยในตอนนี้ Strength ราศีสิงห์ infinity เลขแปดคิดถึงจังเลยเมื่อคืนยังฝันถึงอยู่เลย เมื่อคืนเรายังรู้สึกดีต่อกันอยู่เลย พี่ไปหาเธอในฝันเธอจำได้ไหม เราพูดคุยกันใกล้ๆอยู่กันแบบว่าใกล้ๆหยุมหัวกันใกล้ๆ แต่นั้นมันก็คือความฝันไงพอตื่นจากฝันก็แบบ ฮ่ากลับสู่ชีวิตจริงไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเลยอะเศร้าใจจังเลย ตอนนี้คนกำลังทุกข์ใจตรอมใจเพราะคิดถึงคุณมากๆ คนเกิดเดือนมิถุนามกราตุลาคมนะคะ แล้วก็ สิงหาคมนะคะ ตรอมใจทุกข์ใจก็อาจจะเกิดปีขาน ปีกุล ปีมะโรง ปีจอ ปีหนู ปีงู ปีกระต่าย แล้วก็ปีวอกได้ด้วยนะคะ คนที่ทุกข์ใจตรอมใจเพราะคิดถึงคุณเว้าวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กงล้อของโชคชะตา เหวี่ยงคุณกลับมาได้ไหม เขาจะดูแลคุณอย่างดีเลยนะคะ นี่คือพลังงานที่โศกเศร้าโศกาของใครคนหนึ่งที่คิดถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าในตอนนี้ทุกข์ใจเสียใจแต่ก็รักเหลือเกิน รอนะ รอได้นะจ๊ะ